ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ขอบคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายๆแบบนี้ เราพยายามที่จะทำให้อาหารไทยของเราเลอค่ามากขึ้นในทุกๆจังหวะของชีวิต
ครับ
เราฝึกปรือฝีมือฝีมือนะครับผู้ชมครับคิดดูว่าฝึกปรือจนจากผมดำเป็นผมหงอกกันหมดแล้วเนี่ย
อ่า
มีผมคนเดียวนะครับที่ยังเด็กที่สุดก็ผมก็จะผมดำหน่อย พวกนั้นผมเปลี่ยนสีหมดแล้ว
ฮะ เออ
ด้วยเหตุผลง่ายๆนิดเดียว
ครับ
ไม่รู้จักดูแลตัวเอง
ฮะ
ผมเนี่ย
ยังไงครับ
ย้อมผมสม่ำเสมอ
ว่า
แย่จัง
วัน วัน
เออ
แล้วแล้วไม่ได้ย้อมเมื่อก่อนย้อมอาทิตย์ละครั้ง
เออ
เดี๋ยวนี้ย้อมเช้ากลางวันเย็น
อย่าไปเชื่อโกหก
โกหก
ย้อมแค่เช้าเย็นเฉยๆรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว
เออ
ทุกอย่าง
ครับ
ทุกทุกอย่างเพราะรายการเราปัจจุบันนี้ได้รับการขนานนามว่ารายการเรารู้รอบโลก
ครับ
เออ
รู้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
ยันเรือ
ท่านมีปัญหาอะไรข้อข้องใจใดๆถามเราได้
จดหมายมา
อ่ะ
มีจดหมายมาเลยดีมากกัด
แล้วครับ สวัสดียังเลย
ยัง
สวัสดีค่ะคุณคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณ
ดิฉันองค์กรสิทธิสตรีสากลแห่งหนึ่ง
อืม
อ่า
ครับ
ดิฉันต้องเดินทางรอบโลกค่ะ
นี่เห็นไหมเรื่อง
อ่า
ได้
เกี่ยวกับโลกเรารู้
รู้รอบโลก
อ่า ได้รู้ได้เห็นการกดขี่ข่มเหงที่ผู้ชายกระทำต่อผู้หญิงทั่วโลก
ไม่ดี
ดีเลย
ที่ประเทศโตกูฟูดา
โอ้ เป็นชื่อสมมุติ
อ๋อ
อ๋อเรียนมาแทบตายไม่เคยได้ยิน
อ๋อ อ๋อ
ก็เช่นเดียวกันเมื่อสิบปีที่แล้ว
อ๋อ
ดิฉันพบหัวหน้าเผ่า
โอ้
อืม
ดิฉันก็บอกว่าทำไมคุณต้องเดินนำหน้าเมียคุณ
อ๋อ
หัวหน้าเผ่าบอกว่าก็เพราะว่าเธอเป็นของเรา
อ๋อ
อ๋อ
เราเป็นผู้นำ
อืม
ครับ
ดิฉันก็ถามต่อไปว่าทำไมคุณต้องทานทานก่อน
เออเออเออ
อาบน้ำก็อาบน้ำก่อนเมียคุณจะต้องอาบน้ำที่คุณอาบแล้วหรืออาบน้ำเหลือจากน้ำของคุณ
เออ ใช่
เออ
หัวหน้าเผ่าก็บอกว่าก็อย่างที่บอก ชีวิตเธอเป็นของเราเราเป็นผู้นำ
อืม นี่
อ่า
ดิฉันแสนรันทดค่ะ
เศร้าเศร้า
แต่ไม่นานดิฉันก็ออกจากที่นั่นเพราะสงครามกลางเมือง
อืม อ๋อมีสงครามกลางเมือง
ดิฉันกลับไปคราวนี้หลังจากสงครามกลางเมืองสงบลงก็แปลกใจมาก
อ่า
ผู้ชายเดินตามผู้หญิง
โอ้
อ้าวตายแล้ว
เดินตามหางเปล่า
อ๋อห่างตั้งหลายเป็นเป็นหลายฟุตเลยค่ะ
ต้องเดินตามห่างแบบอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
ต้องเว้นระยะกันอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า
ห่างเลยผู้ชายตอนนี้ผู้หญิงนำเลย
อ่า
ฮะ
ดิฉันดีใจมากแล้วก็รีบถามผู้หญิงเลยดิฉันบอกว่าพวกคุณปฏิวัติสำเร็จเหรอคะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เออดี
เออคุณเดินหน้าผู้ชายได้แล้วอ่ะ
อ่า
ผู้หญิงบอกว่าเปล่าหรอกค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือมันมีระเบิดวางอยู่ผู้ชายมันกลัวเลยฉันนำหน้า
คุณระเบิด
คุณระเบิด
ทุเรศ
ไอ้เผ่านี้เลวจริงๆ
เล
เลวมาก
เผ่านี้เลวมาก
อืม
ต้องการสมาชิกเผ่าเพิ่มบ้างไหม โอ้ย
เออ
แล้วมันถามอะไรมาบ้างล่ะ
ยังไงว่า
อ่าเขาถามบอกว่า
เออ ทำไม
วิธีการเวลาอ่าพริกเนี่ยโดนมือแล้วแสบร้อน
อ่า โถ
อ๋อทำ
นะฮะ
จะ
จะ
อย่างไร
ทำยังไง
ทำยังไงดี
โอ
ไอ้ผู้ชายเผ่านี้ไม่รู้อะไรเลย
้ ทุเรศจริง
พริกเนี่ยมันเผ็ดมันแสบมันร้อนก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าพริกมาโดนคุณน่ะต้องถามคุณณวัฒน์
อืม อ่า ครับ แน่นอน
คุณณวัฒน์ถ้าเรื่องเผ็ดร้อนแล้วก็
บอกได้เลยว่าคนนี้แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
เออ ใจเดียวกันจะบอกว่าแซบนัวซะหน่อย เอา
นัวไม่
ว่าไง
มาเอานัว
พอพี่ต้องเวอร์เลย
ง่ายๆผมว่าปัญหานี้เกิดกับหลายคนที่เป็นแม่บ้านนะครับเวลาตำพริกอย่างนี้นะเวลาตำปั๊บมันกระเด็นเอางงเอามือนะฮะไปจับพริกปั๊บเมื่อแสบร้อน
ครับ ใช่ใช่
ให้หันไปหาสิ่งที่อยู่ในครัวครับเกลือสมุทรหรือเกลือที่มันเป็นผงก็ได้นะครับนำนำน้ำมาล้างตรงบริเวณที่แสบร้อนให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยนำเกลือมาถูเบาๆเบาๆเน้นคำว่าเบาๆถูผ่านๆไม่ใช่ไปถูไปกดเดี๋ยวจะยิ่งแสบและยิ่ง
อืม เออ อืมอืม
อ๋อ
แสบ
อืมอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
แสบกันไปใหญ่
อ่า
อ๋อ
นะ
อ่าอ่า
เบาๆลูบๆอยู่สักพักหนึ่งสักหนึ่งนาทีเสร็จแล้วไปล้างน้ำความแสบจะหายเป็นปลิดทิ้งเลย
พูดเล่นน่ะ
จริง
จริงๆ
มัน
เหรอ
ครับ
ช่วยได้ใช่ไหม
จริงๆทั้ง
สมมุติสมมุติคุณโก้โดน
ลองดู
นี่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 
อ่าลองดูเออแต่เราไม่มีน้ำมี
คือ นี่
ไม่เป็นไร
นิดนึง
มีมีมีน้ำมีน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมอ่านี่
คือคนสมัยก่อนท่านผู้ชมเขารู้เรื่องราวเคล็ดลับอย่างนี้ดีถ้าเป็นแม่ครัวเขารู้สมมติสมมติโดนแล้วแสบร้อน
อ่า นี่ฮะแสบยังแสบยัง แสบแสบร้อน
อ่าอ่าทา
แสบร้อนโอ้ย
อ๋อ
ทาทา
แสบร้อนเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อะไรนะ
ออกทีวีช่วยกันหน่อยดิช่วยช่วยกัน
ไม่ไม่
นี่
ไม่ใช่
เวลา
ดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ทำงาน
คุณผู้ชมรายการเราจะไม่มีการโกหกกัน
เออ ไม่มีไม่มีเฮ้ยเฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะไป เอาแล้วตอนนี้แสบร้อนจริงแล้วฮะ
เขาเขานี่อาจจะช่วยไม่ได้
อันนี้
อ่ะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อ่ะ
อ่า
เริ่มมาแล้ว
ขอโทษอ่ะ
นั่นละ
เริ่มมาแล้ว
ล้างน้ำอ่ะล้าง
เอาละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ครบอ่ะ
เขาบอกให้ล้างน้ำอ่าหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเลย
ล้างล้างน้ำก่อนล้างล้างอ่ะไม่ว่ากัน
แรกสุดท่านผู้ชมก็ล้างน้ำก่อนเบาๆถูเบาๆนะไม่ใช่ไปถูแบบ
น้ำให้ เบาๆ อืม
ถลอกปอกเปิกพลิกเข้ามืออีก
อ่ะหลังจากนั้นนะครับเกลือสักนิด
เศร้าไปเลย นี่นี่
อ่
หนึ่งอ่าสัก
นี่เกลือเกลื
า
นิดหนึ่งแบบนี้
อสมุทร
แต่แต่เนี่ยตอนนี้แสบมากเลย
แล้วก็
เออก็ใช่อะดิ
มันร้อนร้อนปุ๊บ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 ยังไงไม่รู้
ก็สมน้ำหน้าอ่าเบาๆเขาบอก
เอาก็ถูเบาๆอย่าไปถูมันแรงอืม
เขาให้ทำอย่างนี้ครับ
อ่า
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาไปเผาได้แล้วนะเนี่ย
อืม
วาย
เอ้ยไม่ใช่นั่น
ไม่ใช่ขา
อบ
ปลา
กบ
เกลือ เสร็จแล้วสมมติว่าผ่านไปประมาณสักหนึ่งนาทีถูๆไป
เดี๋ยวรอให้ถึงหนึ่งนาทีสิ
เออเออเออ
หนึ่งนาทีอ่ะ
มันจะได้หายจริง
อ๋ออ๋อนี่วิธีนี้
อ่าโอเคเก็บไว้เก็บไว้
เออ
วิธีที่หนึ่ง
วิธีหนึ่ง
อ่ะ หรือถ้าไม่มีเกลือ
ตอนนี้ ไม่มีไม่มี
ให้ไปนำแป้งฝุ่นนะครับที่สำหรับโรยตัวนี่แหละนะครับมาทำอาการเดียวกันแต่ถูได้แรงมากกว่า
อ๋อ อ๋อแป้งแป้งเด็ก
เพราะฉะนั้นทด
แป้งเด็ก
อันนี้ต้องทดลองด้วยมือข้างนี้
ใช
มามา
่ใช่
มาเลย
เฮ้ยอย่าไม่ได้คนคนพูดตรงๆนะ
จริงเหรอ เออ
พอเป็นคนละคนความรู้สึกมันก็
เออ
มันยังไม่เหมือนกัน
ไม่รู้หรอกเออ
เออ
มันต้องมันต้องเป็นคนเดียวกัน
โอ้ย
ใช่ไหม
อ่ะ
ความรู้สึกมันไม่รู้อะไรก็
ไม่
อ่ะ
ต้องเออ
ไม่ไม่
อะไร
ไม่ล้างก่อน
ล้าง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 ก่อนล้างก่อนล้างก่อนสมมติว่า
ล้างก่อนไหมล่ะ ล้างก่อนไหม
เออ
โดนอย่างนี้แล้วใช่ไหม
เออ
เออเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่แสบ
นาฬิกานาฬิกา
ทำไมอ่ะ
เออพบครับอ่า
นาฬิกา
ไม่มีแบบแบบพลิกม็อกอัพอะไรมั้งเหรอ
ไม่มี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 พิงพออัพเลย
อ่ามันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
เออฮะ อ่า
เออเออร้อนนะดิ
มันมาแล้วนะ
มาร้อนแล้ว
ร้อนดิ
มันปุ๊บปุ๊บแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว อ่าอ่าล้าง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 
ล้าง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 
คนล้างยังไม่อยากโดนเลยพี่
เออเดี๋ยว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 
อ่าอ่า
ฮะ
พี่ครับ
อ๋อ
มันเป็น
อ่า
อ๋อเลยเลยครับ
ของแท้รุ่นนี้น้ำออก
อ่าเสร็จแล้วร้อยก็
นี่นี่ฮะ
ไม่ได้
นี่
อ๋อ
ลงไป
แล้วก็เอาแป้ง
ถูไปถูมา
แป้งที่โรยตัวเราอะ
ครับหรือถ้ากรณีไม่มีจริงๆนะครับอ่าแป้งหมี่ในในห้องครัวก็ใช้ได้แป้งหมี่นะ
เออ บ้านะ
จริงครับแป้งหมี่แต่อย่าใช้
อ้าวจะไปรู้ได้ไงอ่ะจะไปรู้ได้ไง
<laughs> ไม่ไม่ได้
สมมติไม่มีนี่เราใช้แป้งหมี่
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิต้องล้างล้างก่อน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 
ล้างก่อนเลยล้างก่อน ล้างน้ำไม่พอแล้วเอาทั้งนี้
เห็นไหมฮะเกลือก็ได้แป้งที่เราใช้โรยตัวเราก็ได้แป้งหมี่
อ่า อ่า
แป้งหมี่ก็ได้
ก็ได้นี่นี่นี่แป้งหมี่
โหนี่ร้อนร้อนมากอ่ะ
อ่ะครับ
ครับ
อ่ะ
ถ้าแขนไม่พอมันยังมีวิธีหนึ่ง เอาเบ้าตาหนูก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาแป้งหมี่
โอ้ย
หมายถึงว่าตรงเบ้าตาได้ด้วยเหรอ
เอาแป้งอีก
เออ
อ๋อมาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เขาประชด
เขาประชดเขาประชด
นะครับแบบนี้นะครับ
สามวิธี
ถูไปถูมาประมาณสักหนึ่งนาทีถูแบบเบาๆนอกจากแป้งอาจจะถูหนักมือได้เสร็จแล้วไปล้างน้ำออกให้สะอาดความแสบก็จะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลย
หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วแน่นอน
เดี๋ยวล้าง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 
อ่าล้างล้าง
ดูนี่นะครับนี่นี่
โอ้อ่า อ่านี่ผ่านไปเรียบร้อยดีขึ้นไหมมันต้องดีขึ้นบ้างล่ะ
นี่เกลืออันนี้เกลือ เป็น ไม่ไม่ไม่มาดีขึ้นมาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เออเอาเอาจริงๆเราไม่
หนูกำลังตอบตอบจริงๆนะตอบจริงนะ
อ่าตามจริงอ่าตอบจริงๆ
โกหกเราไม่โกหกเราไม่โกหกคนดู
อ่า
นี่เป็นวิธีที่คนเก่าแก่คนโบราณเขาทำกันมา ดีขึ้นมา
ดีขึ้นไหม
โอ้ไม่ไม่
ดีขึ้นบ้างล่ะ
ไม่แสบร้อนเหมือนเดิม
ไม่ร้อนเลยอ่ะ
เออ
เออ
แต่ยังแสบอยู่ฮะ หายแล้วหายแล้วจริงจริง
หาย
หายแล้วเอา
คุณผู้ชม
หายฮะท่านผู้ชม
ฝั่งนี้
คุณผู้ชมได้เอ้ย
เออได้ได้ได้
ได้ผลจริงๆเกลือแต่นี่
ได้ผลได้ผลจริง
ได้บอย
ดูแป้งดูแป้งแป้ง
ได้ผลได้
ฮะฮะ
แป้งแป้ง
ผลจริง
ฮะ
แป้งอ่าแป้งอุ้ยค่อยๆก็ได้โอ้โหค่อยๆหน่อยเถอะ
เออค่อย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  เดี๋ยวมันจะแสบก็ไอ้ถูนี่แหละ
เออเอออันนี้แป้งหมี่แป้งหมี่อันนี้แป้งหมี่เออเออเออ
เอาแป้งแป้งมีแป้งมี นะครับ
เออเอ้ยเอ้ยเกลือเกลือเกลือใช้ได้เลยอ่ะ
เนี่ยท่านผู้ชม เออเห็นไหมเห็นไหม
นะฮะ
เกลือไม่แสบเกลือไม่แสบ
เห็นไหม
พิสูจน์กันมาแล้วเกลือใช้ได้ดีมากครับนะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมเกลือ
จริง
ครับ
แป้งโรยตัวและก็แป้งหมี่
แป้งแป้งหมี่ครับอย่างหนึ่งอย่างใด
ช่วยได้ในกรณีโดนพริกฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ แป้งหมี่ยังแสบอยู่อ่ะ
มันมาหลังสุดไง
<laughs> มันมันอาจจะหลังสุดมาจะเร็วไปหน่อยหนึ่ง
หลังสุดมันต้องใช้
อ๋อเหรอ
อาจจะถูน้อยไปหน่อยหนึ่ง
เวลา
แต่แต่แป้งหมี่ยังแสบอยู่คุณผู้ชม
เออ เออ
อันน่ะ
เกลือเกลือไม่มีเกลือหายได้
เกลือได้เลย
อ่าฮะ
อยู่
นี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็ลองใช้กันดูเนี่ย
ครับ
แต่แป้งหมี่ยังแสบอยู่นะ
วันนี้ <laughs> อันนี้ถ้าแป้งมียังแสบอยู่ก็แนะนำว่าให้เอาไปทอดเลยเอาไปทอดเลยนะอย่าลืมครับท่านผู้ชมถ้าท่านมีปัญหาอะไรไม่รู้จะไปถามใคร
ครับ ครับ
หันหน้าไปหาใครไม่เจอให้รู้ว่ามีรายการหนึ่ง
ฮะ ฮะ
รู้สากกระเบือ
สักกระเบือ
เพื่อ
ยัน
ยัน
ยันเรือรบ
ยันเรือรบ
เรือรบพักสักครู่เดียวครับ หน่อไม้ทะเลผัดกุ้งครับ ง่ายไหม
บวยเล้งเนี่ยเป็นผักสุดยอดของยายุวัฒนะ
อืม อืมหนูครับที่หนูพูดทั้งหมดเนี่ยมันบำรุงกำลังทั้งนั้นเลยนะครับหนูครับ
เหมือนเป่าฮือหอยเป่าฮื้อ ทั้งหมดเลยครับ เออ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน